นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆเลย ไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมาก ถวายน้ำยกเลยครับยกเลยครับ จับไว้เลยครับจับไว้จับไว้ อันนี้คือบ้านตะโกนะครับ <laughs> หมู่เจ็ดตำบลบ้านปรางอำเภอคงนะ จังหวัดนครราชสีมา
ถอดหมวกครับถอดหมวก
อ่ายกน้ำเลยครับยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับ
แผงหวยเลื่อนออกจากตัวก่อนได้ไหมครับ
เอากระเป๋าไว้ข้างหลังแล้วก็ยกน้ำถวายเลยครับ
ยกไหวยกรอเลยนะครับด้านหน้ายกรอเลยนะครับผม
ยกไหวยกเลยครับคุณพ่อ จับยกเลยครับคุณแม่จับยกเลยจับไว้จับไว้ครับจับไว้ ยกเลยครับคุณพี่ยกเลยครับยกถวายหลวงตาครับ
ยกไหวยกเลยนะครับยกไหวยกรอเลยนะครับยกไหวย
กน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลยนะคะยกน้ำขึ้นเลย
นั่งตรงๆเลยครับนั่งตรงๆเลยครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะ
ยกเลยครับยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกตรงๆเลยครับนั่งตรงๆครับนั่งตรงๆไม่ต้องก้มมากครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลย
คุณยายทันไหมคุณยายทันไหม
ข้างหน้าเก็บร่มด้วยนะคะเก็บร่มด้วยนะ
อ่ายกเลยครับยกถวายเลยครับ จับน้ำจับน้ำถวายเลยครับยาย
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลย
อ่านั่งตัวตรงๆเลยครับ ยกขึ้นเลยครับอ่า จับเลยครับ จับเลยไม่ต้องยกหลายแป๊กไม่ต้องยก ไม่ต้องยก หลายแป๊กจับไว้จับไว้
แพ็คเดียวยกรอถวายเลยครับ ยกไหวยกรอเลยนะครับ ยกรอเลยนะครับ ยกไหวยกรอเลยครับ ยกไว้เลยครับ น้ำนมแพ็คหนึ่งยกไว้เลยนะครับ หลาย ๆ แพ็คจับไว้นะครับ จับไว้ก่อนเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ